สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูบิวมีสื่อมาแนะนำให้ผู้ปกครองนะคะนำกลับไปสอนนะคะนักเรียนนะคะลูกๆหลานๆที่บ้านได้นะคะ สื่อของครูบิวก็คือพีระมิดวงจรชีวิตนะคะ ซึ่งครูบิวสร้างขึ้นมาของวงจรชีวิตของพืชนะคะ แล้วก็เป็นวงจรชีวิตของสัตว์นะคะ ผู้ปกครองสามารถนำไปสอนได้ว่าในการปลูกพืชหนึ่งต้นเนี่ยมันเริ่มจากอะไรบ้างนะคะเริ่มตั้งแต่มีเมล็ดนะคะ ต่อไปนอกจากเป็นเมล็ดแล้ว มันเจริญเติบโตเป็นอะไรนะคะระยะในการฟักตัวของแต่ละอันนะคะ ระยะในการเจริญเติบโตของแต่ละชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงอก การเกิดต้นกล้าหรือการเกิดดอกเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ ผู้ปกครองสามารถนำสื่อนี้ไปสอนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่คุณครูแจกให้ได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่ช่วยให้นักเรียนเรียนรู้อย่างเข้าใจมากขึ้นนะคะ ค่ะนะคะ เราก็มาดูสื่อ ชิ้นต่อไปนะคะ สื่อชิ้นต่อไปนะคะของครูบิวเรียกว่าวงล้อส่วนประกอบของดินนะคะ แล้วก็มีวงล้อส่วนประกอบของอากาศนะคะ เวลาเราเรียนเรื่องของส่วนประกอบของดิน หรือว่าส่วนประกอบของอากาศนะคะ เราสามารถใช้สื่อชิ้นนี้ในการประกอบการเรียนได้นะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ พอดีครูบิวทำเป็นวงล้อนะคะ เราอยากรู้ว่าส่วนประกอบของอากาศเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เราก็หมุนไปนะคะ หมุนจะไม่ว่าจะหมุนทวนเข็มหรือตามเข็มก็ได้นะคะ มันจะมีส่วนประกอบอยู่ข้างหลังนะคะ พร้อมกับคำอธิบายว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ นักเรียนสามารถใช้ประกอบการเรียนในเรื่องของส่วนประกอบของอากาศได้นะคะ แล้วก็หมุนดูหมุนดูหมุนดูนะคะ แล้วก็สามารถทำแบบฝึกหัดที่คุณครูบิวให้ได้ค่ะ